ไปใจหาด หน้าเป็นตะแพงได้นะ เอมี่ว่าดี อ้าว
คำมวนสัก
นิตา
ขอให้ได้มาให้ซึ้งใจ แข่งอันตะปือหัวพันเซกองนั้น
เจอเลย
เสียงจากสาวลาว แล้วก็ทีมงานไทยกับดนตรีเขามอบเป็นบรรยากาศส่งผลงานเสียงเพลง น้ำดื่มผาคำแล้ว หรือว่าต้องการน้ำดื่มน้อยน้ำดื่มใหญ่ไปหับไส้เนาะบ่ว่าสิเป็นงานเกี่ยวงานดองงานสู่ขวัญคืนเพื่อนใบใส่อย่างงามหรือว่างานทุกงานต่างๆที่ต้องการน้ำดื่มจิ๋วน้ำดื่มน้อยโรงงานน้ำดื่มผาคำ
เลือกเบิ่งเจ้าจับเบิ่งรถนั่งเลือกเบิ่งเจ้าจับเบิ่งรถนั่งมักมันได้แอวบะให้เจ้าเอาเบอร์ทีอยู่พี่บังเขาลามขาวอยู่พี่บังเขาลามขาวเห็ดคือเขาเดียวธรรมดา ใส่เผือกใส่มันพร้อมหน้าใส่เผือกใส่มันพร้อมหน้าเฮ็ดถึงตำรากินแล้วบอกคันเอามือยันจับเอาลองเบิ่งเอามือยันจับเอาลองเบิ่งจับเพิ่งหึงรถน้องมันจะเข้าท่าเทมากบังนะ บังนั้นหรือว่ามักบังนี่ตีใส่แล้วถ้าใส่คือเก่าแนวเฮาเกิดมาสัตว์นี้ สัตว์นี้เพื่อขายบังเขาลามหัวยุ่มยามโหลดแม่ตาหวานหัวยุ่มยามโหลดแม่เด้อคิวเจ้า
เตรียมตัวเลยนะทุกคนกำลังจะออกเดินทางไปหาเอื้อเอ็นนี่นะ Hi everyone everything Singapore today tonight ตอนเช้ากับ tonight อยู่นะสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเฮาก็เตรียมตัวออกเดินทางเลยนะเพราะว่า ทำอิฐนัดกันประมาณ8 โมง 9 โมงกันเลทน้อยหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ทีมงานเฮาก็เตรียมพร้อมแหละบิ๊กใหญ่เพิ่นกาสตาร์ทรถแล้วนี่ใช่เบิ่ง พากันเตรียมพร้อมเลยอันนี้กระเป๋าใครนี่ กระเป๋าใคร ฮะ เอารถเนาะไฮโซ ปวดพอกับลูกคนกันนะ ก็เป็นเลข11นะเพิ่นเบิ่งของโบราณในตู้นะทุกคน มีแต่ของเก่าๆ มีแต่ของเก่าๆว่า
แม่คาตาเมียซื้ออีไส
ชื่ออยู่เวียงจันทน์
สกายอยากได้
สตาร์เพิ่นอยากได้ เขากับไปเลยไปหาเบิ่งแถวเวียงจันทน์แหละ
โอเคแม่ช้าซื้อ
คันเขาสั่งซื้อมันสิแพงเขาไปเลือกซื้อในนั้นตัวเขาแก่แล้วนะ
โอ้เออแล้วตัวแกแหละ
แม่นที่ไม่ง่าย สวยเนาะ ตื่นกันมาสวยเป็นธรรมชาติเนาะ สบายดีแน่ สบายดี อุ้ยสวยนะสาว สวยสาวบ่สนใจเลย
ก็จะได้กูโน่ เฮ้ยว่าโทรศัพท์กันไหน
เลิศนะทุกคนนะ อากาศร้อนร้อนนะ หน้าโรงแรม ที่เจ๊ขาวครับทีมงานนอนนะทุกคน จะนักออกเดินทางรอเบาๆนะพอเพิ่น เมื่อคืนนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกในหนึ่งว่าซาน โอ้ยมื้อนี้ฮักใส่สีขาวนำกันผู้ทางหลังสีดำเนาะโอ้ยนึกว่าลืมสอยเนาะ กำลังจะออกเดินทางไปบ้านเอื้อยแอนนี่อยู่ไสเกาะเปล่า
อ่าอยู่พุ่น อยู่บ้านเกิน
บันเกินเนาะ
เอออยู่บ้านดง
เจ๊ เคยไปจะเทื่อแล้วบันเกินเจ้า
เมือง โอ้ยตลอด
เออลิงเด
บ่เคย
<coughs> ครั้งแรกเหมือนกันเราพอเราเป็นคนสวยนะมาซ่านเนาะ
ข้าวเฮียนอยู่เวียงนี่เที่ยวไปจนเมื่อยแหละอยู่โพนมีน่ะเมืองเนี่ย
เออ เป็นคนในเมืองวันนี้เป็นคนนครหลวงวันนี้ฮะ
แม่น
เป็นคนท้องที่
เออ สะพอจังดังโมหน่อยหนึ่งเนาะมาซ่านเสื้อใหม่ด้วยนี่ฮะ
ไหน
เสียไม่แล้วเมียซื้อให้เนาะ
โอ้ยงามเด้ออยู่ในไม่แขนบ่ได้งามเด้อมาเบิ่งนี่นั่นเนี่ยเขาเอิ้นไม่แขนที่ดีย่อกันเองว่าสั้นนะทุกคนนี่อันนี้ก็สวยใส่ตอรี่สตอใจ
สบายดี
บิ๊กใหญ่ออกไปแล้วก็เบาโตดอลลี่แล้วก็ ผู้หนึ่งเสียงก็
วันดา
วันดา
อ้าวลืม
<laughs> ลืมลูกแล้วทุกคนลืมลูกลืมหลาน
หลานลืมหลาน
เมื่อเช้านี้อันยังก็ นิต้าโทรมาหาแม่กินแมคโครนีต้องไปซื้ออยู่เวียงจันทน์เด้มันมีตึกสมๆดอกจักอยู่แถวใดจังเลยสิโทรหาเขาเจ้าเบิ่ง ไปซื้ออยู่ห้านเขาเพื่อได้ถือนะ
ซื้ออยู่เวียงบ่หรือซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่เวียง
อยู่เวียงและถือ
โอ้
จังหน่อยคอยมีเบอร์โทรเขาอยู่อันนั้นคอยเคยซื้อน้ำข้าเจ้าอันนะ
กว่า
มีไผอยากกินกาแฟบ่
ซื้ออยากอยู่
ก็ได้อยู่พอง่วงนอน
ไอ้ขาวเราบ่กินกาแฟ
ได้อยู่กินแล้วตอนนี้ฮะเพราะว่าเฮาใส่เวลาไปเด้ ซื้ออยู่ใส่
เลี้ยวซ้ายนี่ก็แม่น
เออ
เด้แล้วก็ของตอนจะเดเมียนะแล้วก็
ยังบ่ตอนนี้
ยังบ่ตอนไผ
<laughs> จักสิไปใส่เฮายังไปเพื่อสิกลับเมื่อเด้ เพราะว่าเฮาสิไปเฮือนบุญ เฮาออกทางนี้เลยบ่หรือว่าจังได
ออกเลย
บ่เฮาซื้อกาแฟแล้วก็ออกมาบ่นี่คือเก่า
เออ
ไกลเนาะ 500เมตร
อย่าลืมใส่น้ำมันนะจ๊ะถึงปั๊มน้ำมันแล้วบอกนะจ๊ะจังหน่อยน้ำมันสิหมดแล้วฮะมันสิฮอดจะบ่บัดเกิน
โอเค ก็ ฮอดอยู่ฮอดตอน
ฮอดก็เอาให้มันมีก่อนนั่นแหละ
ฮอดพอดีเบิด
เออจังหน่อยไปหาซื้อบ่มีนะทุกคน ตอนนี้ก็ออกเลยนะวังเวียงอันนี้ นี่ขั้นข้าวเปียกเท่านี้อร่อยก็มากิน ช่วงดังๆนะ ช่วงดังๆช่วงนี้บ่ดังสมัยก่อนมาเขาหูหมดนะ ช่วงนี้เขาลืมหมดแล้ว
แหละเขาบ่ใส่ใจ
เนี่ยอีกอย่างหนึ่งฮะถามว่าเขาก็บ่สู้ลงคลิปนะ
บ่หานเบียร์
วิวดีดีนะทุกคนเนี่ย จะเข้าเสียฮอดบ้านเกินจักโมงนะ เป็นกำลังใจในเดินทางทั้งหมด7ท่านนะ7คนนะทุกคนอันนี้ฮั่นเนี่ย
PK วังเวียง
พีเควังเวียง
หานเบียร์ มีบ่เพิ่น
เอาไว้หวานอยู่บ่ได้ไว้หวานฮะ
ไปบ้านฝากนะ
อันนี้เป็นอย่างนี้ พีเควังเวียงนะ
PK เปิดใหม่ อ้าวมันสิไปยังทางนั้น
นี่เป็นอวยดี
มันสิไปไส
ฮะ
มันสิไปไส
จักเลย กระตามเขากระตามเขาเลย
ไปบ้านเกินเหรอ
เออ
เขาไปทางนี้
อ๋อว่าสิลงทางว่าสิลงทางด่วน
เขาจะไปทางนี้ได้เขาก็ไปตามเขาเลย
โทรใส่มันเบิ่งนะโทรใส่ประตูเบิ่งเอาอ่ะ
เดี๋ยวกำลังโทร
เออเอาอันนั้นก็โทรเลยไปโทร
เอา iPad โทรหาเนาะเอาโทรศัพท์น้องโทรก็ได้ที่บอก
โทรหาโตก่อน
บ่ไอ้บิ๊กลิ้นโทรศัพท์อยู่ อ่อนอยู่ เอาลงกันเอง
บ่ทันเลยไปเลย
อ้าว
ฮัลโหลมึงสิไปไส อ๋อเออก็ใส่กูนำไปก่อนเด้อ
อ๋อ โอเค <laughs> พากันนึกว่าอันนั้นเนาะกับพากันรุ่นอยู่ว่าเพิ่นแล่ไปทางพุ่น
มันสิเลี้ยวบ่ทันเลยก็บ่เดะ มันมาเลี้ยวบ่นี่ก็อ้อมกลับขึ้นไปไกลเดะ
บอกอาจจะปลูกทาง
เออ
นี้
อันนี้เขาจะ สถานีเก็บเงินวังเวียงนะทุกคน
เสียแต่ค่าเขาบอก
บ่อันนี้เฮาเอาบัตรซื่อๆเด้
เอา
เฮาเอาบัตรแล้วเฮาไปเสียอยู่พุ่นบนเฮาเสียออกเลย มีสถานีของเขาอยู่ว่าซั่น
บ่เฮาเสียแต่ค่าเขาค่าออกเฮาบ่ได้เสียแต่ว่า
เสียจ้ะ
เสียแต่ค่าออก
เสีย ฮะ
เสียแต่ค่าออกค่าเข้าบ่เสีย
เอ้า
ไปว่าจังได
เฮาเสียตอนค่าเขาขึ้นมาหั่นเด้ความหมายน่ะ
บ่ค่าออกก็เสียอีก
ໄດ້ ແລ້ວ ກົດປຸ່ມເພື່ອຮັບບັດ
อันนี้ก็ออกเสียอีกจ้ะ
ແລ້ວ ກະລຸນາຂໍໃຫ້ທ່ານເດີນທາງ
ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยเพิ่นว่า สิออกสิเข้าจะได้ก็เสียจ้ะ
อืม
นึกออกใช่ไหมคะ
มันบ่ได้คือด่านอยู่ปากเซเดะอยู่นี่เขาไล่ตามระยะทางเจ้าขี่ส่ำใดเจ้าก็เสียเงินส่ำนั้น
อ๋อ คือเขาสิลงอันใกล้ๆเนี่ยเขาก็เสียซ้ำอันนั้นหน่อยหนึ่ง
แม่นเราก็เสียหน่อยหนึ่ง มันบ่คืออยู่ปากเซเจ้าสิไปไกลไปไกล
นคร หลวงพระบางก็ไปทางนี้เด้เนี่ยนครหลวงก็ไปทางนี้นะ แล้วเขาไม่ได้เปิดตาอีกบ่ตกใจอีกบ่แม่น
เออ
ฮะ ต้องเปิดตาได้
สิไป ไก่ชอดก็จะเอาเป็นตาบ่มันแบบมืดวับ
<laughs> ได้อยู่นะ
บาดเดียวเลยนะมืดเป็นมืดเลยนะ
แบบมันเข้าไปนะ
มันเป็นน้ำไอใส่แว่นตาหรอกวะ
บ่มื้อนั้นเฮาก็เป็น
บ่ตา เราต้องเป็นแนวนั้นมันบ่คือกล้อง
นะอุโมงค์นะมีสองฝั่งเนาะ
เวลาอยู่บ่อนแจ้งๆ แล้วเข้าบ่อนมืดบาดเดียวแล้วมันอันนี้
นี่ใส่เบิ่ง มื้อนี้บ่มืดได้นี่ ทะลุได้ฮะ นี่ มืดเข้ามามันคือมืด ฮะ ก็มืดอยู่ เข้ามาก็มืดคือเก่า มืดคือเก่า เอาไฟคือบ่เปิด
เปิดแล้ว
เอาเปิดแล้วปะเนี่ย
เออ เปิดแล้ว นี่แหละ แบบตาเฮามันแบบอยู่แจ้งหลายแล้วมันอันนี้นะ มันบ่ลึงหั้นนะ แบบเข้ามาบ่อนมืดบาดเดียวเลยแล้วมันเป็นจังซี่
มืดแฮงครับ บ่ไต้ไฟ
ตาเฮามันสิแบบปรับบ่ทันหั้นนะ
เออ แต่เมื่อกี้ที่เฮาน่ะ เฮาเนี่ย เฮาก่อนเข้ามาเฮามองทะลุอยู่นะทุกคนนี่
เฮามีประสบการณ์แล้วก็ขี่ช้าๆ เอา ถึงพวงมาลัยเอา
ฮอดบ่ 300 เมตร
ประมาณ 500
500 บ่ เออ ก็นี่ออกมาแล้วทุกคน แจ้งจังหว่างบัดนี้ น้ำหยังอันนี้คือใสแท้
น้ำคลอง
แม่นซะบ่ แม่นซะบ่ ยังจักกิโลเฮาฮอดบ้านเกินจุดหมายปลายทาง
โอ้ ยังไกล ประมาณ 50 หลักนี่แหละ
ยัง 50 หลักเนาะทุกคน
นี่ก็ลงโพนโฮงนี่อีกประมาณ 10 หลัก
เป็น 60 หลักเนาะ อีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะ คันสิถ่ายบรรยากาศริมทางให้เบิ่งเรื่อยๆ นะทุกคน ม่วนบ่หลิง มาวังเวียงม่วนบ่ คือบ่ได้ถ่ายรูปหลาย เปาบ่เห็นถ่ายรูปคือแต่ก่อนให้
บ่ได้ถ่ายรูปเลย
เออ ตอนอยู่ปากเซ โอ้ย ชวนเมียไปถ่ายหอกถ่ายรูปทุกคน เจ้ขาวถ่าในรถเพิ่นก็ไปถ่ายรูปกันสองคน ขณะฝนตก
นี่เพิ่นบ่พาไปถ่าย
บ่พาไปถ่าย มีแต่สาวหลิงกับสาวดอนเนี่ยเพิ่นไปถ่ายกันสองคน
ถ่ายกันสองคน
เฮาก็ถ่ายคลิปแน่
บ่ มื้อนี้ช่วงนี้เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์เด้นะ ก็ตัดคลิปแน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จักหน่อยเพิ่นแบบว่าเพิ่นดังแบบได้ซับ 2 ล้านซับ แล้วเพิ่นสิบ่มีเวลานะ เพิ่นต้องฝึกไปก่อน มันจั่งได้ไวเด้
เออ คนเบิ่งคลิปละหมื่นนี่ก็สิจ้างคนมาตัดให้อยู่
จ้างคนมาตัดเนาะ อย่าลืมนะ ไปติดตามช่องเพิ่น สาวหลิง
สาวหลิงหลิงนะ
สาวหลิงหลิง จักหน่อยก็สิมีช่องเปาเปา <laughs> ตอนนี้เอาหลิงหลิงก่อนนะ ถ้าก็ตอบรับดีๆ กับมีเปาเปาอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ก็คุยเมาท์มอยก่อนไปฮอดโพนโฮง
บรรยากาศ
หรือว่าบ้านเกิง
ดี
แม่นๆ ริมทางเนาะ เขียวแบบ จังใดก็
นอนนี้
บ่ว่า
นอนหินกับโพนหมี่เพิ่นว่า
โพนหมี่เนาะ เฮาก็มาลงทางด่วนนะทุกคน ตอนนี้เขาเอิ้นโพนโฮงบ่เนี่ยฮะ
แม่น โพนโฮง
อันนี้เป็นอันของเวียงจันทน์อยู่บ่
แม่น อยู่ในแขวงเวียงจันทน์เลย
นี่ทางไปหลวงพระบาง
ไปทางนี้บ่ เออ เนาะ
ขี่ซื่อขึ้นไปก็ไปฮอดวังเวียงเลย ไปขี่ทางนี้ ขี่ซื่อไป
ถนนหนทางปูคอนกรีตเด้อทุกคนนี่
โพน โอ้ โพนมีนี่บ่ได้ธรรมดาได
เลิศเยอะเลิศเยอะนะทุกคน
เลิศอะไร
ลงจากทางด่วนกับแม่มาทางคอนกรีตวัดซานนี่ จากนี้ไปจะกิโลไปหอดจุดหมายปลายทางครับ
30-40 ลักนี่แหละ
30-40 หลักไกลสิหอดนะทุกคนนะ มันรุ่นเบิ่งว่า50ไปหอดจักโมงตอนนี้จักโมงเราลืมเบิ่งก่อน
2 โมงแล้วเด้
12:05นะทุกคน
ไปฮอดประมาณ 1 โมง 1 โมงครึ่ง
ใครอยู่ได้โมง
ประมาณนั้น บิ๊กก็อยู่ทางหลัง
อยากจะเขาเมาท้องง่ายแหละตอนนี้
นะ
อยู่เฮือนไอ้นี่
เขาจะเมาวะเมาเลยสวะ
เอาก็ใส่บาตรแล้วแต่เช้าแล้วเด้
เออตอนนี้เริ่มเมาเขาก็ไปกินเบียร์ซื้อๆวะ
ใส่บาตรแล้วเขาก็
นั่นก็งานโมเมนต์งานครับบ่
อยู่นี่ว่าโพนมี
ฮะ
โพนมี
คนมีเออ ถือทางอยู่บ่
มันใส่เสื้อคือซื่อ
โอ้ใส่เสื้อโอ้เสื้องามเด้อนะทุกคน ฮักกะมาอเมซอน
นี่นะ น้องเจ้าหยัง
สบายดีคาปูชิโน่ปั่น เลย
กับลาเต้
เอา
เย็น เย็น
ลาเต้ปั่น อ่ะ ก็มันรอถามเพราะว่าสั่งคาปูชิโน่ปั่นนะทุกคน ตอนนี้คิว50เลยอ่ะเพิ่นว่า ก็รอคิวว่าซ้ำ พอไประยะนั้นนะทุกคนนะเอาก็ยันได้กินเหล้ากินเบียร์น้อยหนึ่งกะยันง่วงนอนพอเมื่อคืนเจ๊ขาวนอนกับตี 3นะทุกคนตื่นก็ตื่นสายอยู่น้อยหนึ่งตื่นประมาณ9 โมง นี่ สาขานี่คนหลายเด้อทุกคนเลย
นี่เนาะ57
57
เดียว
ขึ้นมากับคิว57ตอนนี้56เลยนะครับ55แล้ววะ ขึ้นมากับ56เนาะเขาจะขายดีนะคนเข้ามาตลอดอเมซอน เพราะว่าสตาร์บัคบ้านเขาก็มีแต่ว่า มันมีแต่ในห้างมันหรือว่าจังไง
มันยังนับได้อยู่ปากเซบ่ทันมีแต่ว่ามีอยู่นครหลว
มีแต่เวียงจันทน์
ง
กับอยู่หลวงพระบาง
กับ หลวงพระบางสองสาขาสองสาขาก็น้อยนักนะคนสิกินราคามัน
มันแพงมันราคามันสูงอยู่นะทุกคนนะตอนนี้ก็ที่50เฮาก็55บ่56 57ก็ยังอีก2คิวอีกอย่างหนึ่งเฮาก็ฮู้จักเพิ่นทั้งทำอิฐเลยเจอหน้ากันนะ เพราะว่าเคยเห็นเคยได้คุยกับเวอร์แอนนี่แหละ
กันเพิ่นบ่ม่วนบ่หยัง ยังเห็นแต่ตอนไลฟ์สดอิหยังได้เว้ากันแต่ว่าบ่ได้ลมบ่ได้อิหยังกำลังสิเห็นเพิ่นครั้งแรก
แม่นเจ๊ขาวกันได้คุยโทรศัพท์เพิ่นก็ประมาณ2เทื่อนี่แหละเพราะว่าคุยกับบิ๊กโทรเพิ่นโทรมาหาบิ๊กเด้
เป็นคนเสียได้ไหม
เขาเสือบ่ เออเลิศอยู่ได้ ได้แล้วนะทุกคน ຕ້ອງໃສ່ຫຼອດໃຫຍ່ບໍ່? ວ່າຄັກ ຂອບໃຈເດີ. ເຮົາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງຕໍ່ນະທຸກຄົນ ໃຊ້ເວລາອີກປະມານ 30 ນາທີ. ຮະ ຕ້ອງສະແກນ ມັນເປັນອອໂຕ້ ເພາະເຮົາກັບບ້ານນອກໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ສົ່ງຫຼຸດອີກແລ້ວ ຄ່າສົ່ງຫຼຸດ.
<laughs>
ພາວ່າບ້ານນອກກັນໜ້ອຍໜຶ່ງເລີຍນະທຸກຄົນນະ. ໄປ ອອກເດີນທາງບັດນີ້ ໄປ Let's go.
ເຄີຍທະລຸ ນ້ອງກໍຫ່ວງ.
ຮອດເລີຍນະທຸກຄົນ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ຈຸດໝາຍປາຍທາງເຮົານະທຸກຄົນ. ໄປ ຕາມນີ້ ອ່ະ ເຊີນໄປ.
ໃຊ່ລະ ບ່າວບິກ
ບ່າວບິກຢູ່ໃສ? ເດ້ ຫາໂຕຢູ່ນີ້ເດ້. ໄປ ລົງນະທຸກຄົນ.
ໄປພຸ້ນ
ໂຕຄົນໂກ້ ສຸລິໂຍບັນທາ.
ອັນນັ້ນຜູ້ຂາຍເລກຫັ້ນ ອັນນີ້ປະກາດເປັນທາງການໃຫ້ເພິ່ນມື້ນີ້ ອັນນັ້ນຄັນໄດ້ກຳໄລນຳປັນກັນເດີ ເປີເຊັນຫັ້ນນະ. ຂອບໃຈກັນທີ່ທີມງານດົນຕີເພິ່ນມາໃໝ່ເນາະ ຊິຊ່ວຍໆກັນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນນັກຮ້ອງນັກລຳ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຜູ້ຄີບອດ ແລ້ວກໍພິເສດກໍເປັນທາງໂຄສົກເນາະ. ຂອບໃຈກັນພິເສດອາຈານຈັນໄຕ ແລະ ເປັນຄະນະກຳມະການໃຫ້ເດີອາຈານຈັນໄຕເດີ. ບໍ່ວ່າຊິຈັດໃຫ້ພາກສ່ວນໃດເປັນທັງພີ່ທັງນ້ອງ ຫຼືວ່າທັງກຳມະການ ທາງເຈົ້າພາບຈັດມາໃຫ້ເນາະ. ທາງໂຄສົກເວົ້າຜິດກໍຊິຖືກໃຈເພິ່ນເນາະ. ສາມັກສາມັກຄີລຳວົງນີ້ຂໍຈັດເປັນກຽດແກ່ທາງປ້າໃຫຍ່ ທາງທີມງານບ້ານເກີດເຮົາເດີ. ນຳໜ້າພາທາງໂດຍທາງປ້າສີ ແມ່ພົງຈັນ ແລະແມ່ບົວຄຳ ຄະນະຮັບຜິດຊອບພີ່ນ້ອງທາງບ້ານເກີດ. ຄູພອນນີ້ແມ່ນທີມງານຂອງເພິ່ນເອງເດີ ຄະນະຂອງເພິ່ນເອງເນາະ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງທີມງານໄທບ້ານເກີດເພິ່ນໃຈໃຫຍ່ວ່າຊັ້ນ. ຮຽນເຊີນເດີ ສາມທ່ານເດີ ທ່ານຈັນໄຕເດີ ຈັດມາໃຫ້ກ່ອນ ທີມງານທາງບ້ານເກີດເພິ່ນເນາະ. ອັນນີ້ສາມເພິ່ນໃຫ້ເພິ່ນມາແລ້ວ ສາມແມ່ໃຫຍ່ອີກສາມທ່ານເພິ່ນໃຫ້ກຽດ ຮຽນເຊີນ ຮຽນເຊີນ. ສາມທ່ານເປັນອາຈານຈັນໄຕເປັນຜູ້ບໍລິຫານງານ ເປັນຄະນະກຳມະການມື້ນີ້ເນາະ. ທີມງານດົນຕີສະບາຍດອກມື້ນີ້ ເພາະວ່ານັກຮ້ອງນັກລຳມີຫຼາຍ. ອັນແມ່ປ້າຫັ້ນຍັງບໍ່ອີກນະຫັ້ນ.
ຖາມກູ ກູຮູ້ຕິ.
ຮ້ອນເນາະ.
ມື້ນີ້ເຈ້ວິໄລເພິ່ນວ່າຊິແຈກນ້ຳດື່ມໃຫ້ຜູ້ລະ 130 ຕຸກ ພໍດີລົດທົນໃດໜຶ່ງ. ແກ
ເອົາຮ້ອນເລີຍແມ່.
ยังบ่รู้จักไผเนาะทุกคน
มาส่งโอนาเท ย้อนนี้เกิดยังสงสัยผู้หาว่าไม่จึงเขียวสวยงดงาม สร้างเมืองลาวผู้งามสวยงามสร้างเมืองลาวผู้งามสวยงามพวกแห่สงครามเก็บทุกงานผ่านมา ลงมาต่อ
สบายดี ไปใจหา นิตา ทุกคนเสียงอาจจะดังน้อยหนึ่ง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้พากแม่
จอย ລາວຢູ່ທາງໃນ ລາວບໍ່ມັກ
ນ້ອງຊາຍຕົວໃຫຍ່ໆ ເນາະ.
ນ້ອງຊາຍ
ໂດຍ
ເດ້ນີ້
ຝາກພີ່ນ້ອງທາງບ້ານເກີດເຮົາເດີ
This is Jay
ຂາວ ເສຍງຈາກສາວລາວ ແລ້ວກໍທີມງານທາງການດົນຕີເຮົາກໍເປັນບັນຍາກາດສອງຜົນງານສຽງເພງ.
ເຮົາມັກໜ້າເຈົ້າຄື
ຂອບໃຈເດີ
ໜ້າຂ້ອຍວະ
ຢູ່ດີມີແຮງ ບຸນສົມມາຫາກະເຊົາ
ສະຫຼຸບມາລາວນີ້ມາຈັກມື້ ມາຈັກເດືອນ?
ບາງທີກໍໄປຊື້ເຂົ້າ
ທ້າຍເດືອນນີ້ກໍຊິເມືອ.
ນາປີເຂົາເອົາໄວ້ເບິດລະວ່າຊັ້ນເດ.
3 ທິດເດ້.
ເອົາມາໄວ້ກ່ອນ ທອດໄວ້ກ່ອນ ໄວ້ລະດູຂາຍເນາະ.
ລົງປາກເຊຢູ່ບໍ່?
ໄປ ວັນທີ 23 ຊິອອກໄປພຸ້ນ.
ອັນເລ້ຽງເຂົາເດີ ຢ່າຟ້າວໃຈຮ້ອນເດີ.
ວ່າຊິວາງແຜນວ່າຊິໄປປາກເຊກ່ອນ ແລ້ວໄປຂຶ້ນສະຫວັນນະເຂດ ບາງເທື່ອຊິໄປສະຫວັນນະເຂດກ່ອນ ແລ້ວລົງປາກເຊ.
ເລກດີຊື້ດີກັນ ພີ່ນ້ອງຖືກນີ້ບໍ່ໄດ້ຕິດໜີ້ເນາະ. ຈ່າຍສົດ ພີ່ນ້ອງໂອນເລີຍ.
ເອົາແຟນເອື້ອຍຜູ້ໃດ?
ວົງດົນຕີນີ້ເລີກ 5 ໂມງ ເລກອອກ 4 ໂມງ ຮັບຜິດຊອບປ້ອງກັນຄວາມປອດໄພໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ອັດໄດ້ໂຕລະ 200,000.
ລາວເປັນລູກເຄິ່ງບໍ່?
ແຕ່ວ່າເລກສອງໂຕ ເລກສາມໂຕນີ້ອັດໄດ້ໂຕລະແສນ. ຄັນເຂົາຖືກນີ້ເກັ່ງໄດ້ຫັ້ນ.
ເພິ່ນຮອດແລ້ວເນາະ.
ຂອບໃຈທຸກພາກສ່ວນບັນຍາກາດເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ
ເພາະວ່າຢູ່ອາເມລິກາ ຕອນເຮົາຢູ່ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນສ່ຳນີ້ໃດ໋.
ສະໜັບສະໜູນກະທັງຈີ້ເພິ່ນແດ່ ຈີ້ວິໄລ
ຈາກມັນຮ້ອນມັນເອົ້າ
ຫົວໜ້າໂຮງງານນ້ຳດື່ມຜາຄຳ ນ້ຳດື່ມໃສສະອາດ ໄດ້ມາດຕະຖານສາກົນ ຜ່ານການກັ່ນຕອງ ແລະ ອຢ ເນາະ. ຜູ້ໃດກິນນ້ຳດື່ມຜາຄຳແລ້ວ ຫຼືວ່າຕ້ອງການນ້ຳດື່ມນ້ອຍ ນ້ຳດື່ມໃຫຍ່ ໄປຮັບໃຊ້ເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນງານກ່ຽວ ງານດອງ ງານສູ່ຂວັນຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ໃສ່ຫຍ້າງາມ ຫຼືວ່າງານທຸກງານຕ່າງໆ ທີ່ຕ້ອງການນ້ຳດື່ມຈິ๋ວ ນ້ຳດື່ມນ້ອຍ ໂຮງງານນ້ຳດື່ມຜາຄຳ ເພິ່ນໄວ້ຄອຍບໍລິການໃຫ້ທຸກທ່ານເນາະ. ແລ້ວກໍພິເສດ ຖ້າຜູ້ໃດຊື້ 100 ແພັກຂຶ້ນໄປເພິ່ນແຖມຢູ່ 10 ແພັກເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນໂປຣໂມຊັນເພິ່ນ ປານໃດ.
ຕອນນີ້ກໍມາຮອດ
ເອົາເປັນຮອບທີສອງ ຮອບນີ້ຂໍຈັດເປັນກຽດແກ່ທາງເຈົ້າພາບໃຫຍ່ໃຈດີ ໃຈກະສະປອດ ປອດກະສະຕັບ ຕັບກະສະປອດ ນຳໜ້າພະທານໂດຍເຈ້ວິໄລ ເຈ້ລາເພິ່ນ ແລ້ວກໍທ່ານແມ່ຄຳເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງທາງບ້ານເກີດ.
ຍົກເລີຍ ຍົກເລີຍ ຍົກເລີຍ.
ເອົາເຊີນ ເຊີນຈາກທ່ານເລຂາສາວໜຸ່ມ ທີ່ເດີນທາງມາຈາກທາງເມືອງຫາດ
ເອົາຍົກເລີຍ ເປັນ
ພີ່ນ້ອງຈາກທາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ.
ໄອ້ຝ່າຍບໍ່ກິນເຫຼົ້າຊິບໍ່?
ເຊີນ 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 ເຊີນ.
ໂອ້ຍ ໜ້າຈະເອົາມາຈັກ ເອົາຈັກ
ພີ່ນ້ອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເພິ່ນມາຫຼາຍຢູ່ ພີ່ນ້ອງບ້ານເກີດເພິ່ນກໍມາ ບາງຄົນເພິ່ນກໍເມືອປາ ບາງຄົນກໍຍັງຢູ່ເນາະ.
ເປັນໄດສາວ ໂດນສອງຈອກສາວ
ຍັບໄດ້ໃສ່ສວຍ
ມາຈັກໜ້ອຍກໍເລີ່ມແລ້ວ ເລີ່ມແລ້ວ.
ອັນນີ້ວ່າເລຂາເພິ່ນ ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງທາງເມືອງຫາດໄຊພວງເນາະ.
ຂໍຮອດຜູ້ລະໂດນຈອກໜຶ່ງນະທຸກຄົນ.
ຮອບນີ້ເຊີນ
ໜ້າແດງແລ້ວ. ຜູ້ເຢັນຄືໜ້າຍັງບໍ່ແດງ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຍິນຈ້າ.
ໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກ່ອນແມ່ ຈັ່ງໄດ້ມາ.
ຢູ່ທາງຫຼັງແດ່ ແລ້ວກໍມີສະໄຕຢູ່ທາງໜ້າແດ່ ແຕ່ວ່າບາງຄົນກໍຊິບໍ່ຖືກໃຈກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ ເພິ່ນເນາະ. ເພາະວ່າເອົາໃຈທາງໄວລຸ້ນແດ່ ເອົາໃຈໄທໄວສະພາເພິ່ນກໍພໍເນາະ. ອັນນັ້ນ
ແຍກຍ້າຍແຕ່ລະຄົນ.
ຍັງມີຫຼາຍທັງເຫຼົ້າທັງເບຍ ມາດົນຕີນີ້ບໍ່ໃຫ້ເມືອງ່າຍ. ຍັງທີມງານເພິ່ນມາແຕ່ນະຄອນຫຼວງ ຍັງຝັ່ງໄທເພິ່ນຊິຂ້າມມາອີກນີ້. ຊ່ວງນີ້ເພິ່ນຂ້າມມາແລ້ວ ສ່ວນຊິຮອດບ້ານເຮົາ.
ແຕ່ລະຄົນ ແຕ່ລະຄົນ. ຕອນນີ້ຫາເພງຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຫານັກຮ້ອງຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ? ໄປກັນຄ່ະ ໃ
ຫ້ລາວຮ້ອງແດ່ນີ້ ເພງ ລາວນີ້ໄດ້ບໍ່? ເພງຢູ່ ເພງຢູ່.
ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມເມົາກັນແລ້ວ.
ໄປກັນ.
เนาะ ดนตรีกับมดแล้วนะตอนนี้หิว นี่พักกันหิวพักกันกรอบอยู่นะทุกคนนี่
อาหารบ่ได้ขาดสายเด้
อาหารตลอดเนาะ อิ่ม
เต็มอยู่
ลดน้ำหนักไม่ได้เลยจ้ะ
มื้ออื่นจังลด
ผัวว่าน้ำยมนี่ ผัวแพงเมื่อคืนนี่กับผัวทามาหาตลอดคนละอิจฉาเจ้าเด้
โอ้ยโบนะ
แมนเนาะโตเนาะ
อิหยัง
เมื่อคืนนี่เนาะแมนบอก
แม่นหยัง
นึกออกใช่ไหม
แบบใด
นึกออกใช่ไหมอุ้ยนึกไม่ออกนะนี่ นะทุกคนนะ เท่ากันนี่ นักห้องมันหลายๆนะชื่อ อย่างก่อนลืมชื่อเลย
ชื่อแรมโบ้
โมเมนอันนี้เบาโตอันนี้เสือกับอันบิ๊กบอมแล้วกับผู้หนึ่งเสือชื่อกบเนาะ
กบอยู่ใช่ไหม
อ้าวกบแคโลเด
K9P
K9P เนาะแล้วกันหลายคนเลยเนาะอันนั้นเขาซื้อแดงเสื้อแดงซื้ออย่าง
ไม่ไทย
ไม่ไทยบ่ เพิ่นบ่หันหน้าไม่อีกพวกแฟนจะบ่ว่าน้ำข่อยเลยเนาะ เนาะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะจบเท่านี้นะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาแน่ว่าซ่านนะ Everyone everything think about today tonight. <laughs>